ทางโตเอะคอมพานีได้มีการจดทะเบียนซีรีส์ขบวนการซุปเปอร์เซนไตเรื่องใหม่ประจำปีหน้า 2023 ออกมาแล้ว ซึ่งก็ถือเป็นขบวนการเซนไตเรื่องที่ 47 ของแฟรนไชส์ โดยจะมีชื่อซีรีส์และขบวนการว่าโอซามะเซนไตคิงโอเจอร์ดูจากชื่อขบวนการนี้แล้วคงจะมาแนวธีมราชงราชาแน่ๆเลย เพราะคำว่าโอซามะจากโอซามะเซนไตเป็นคำภาษาญี่ปุ่นที่มีความหมายว่าองค์ราชาหรือท่านราชานั่นเอง ส่วนคำว่าคิงจากคิงโอเจอร์จะเป็นคำภาษาอังกฤษที่พวกเราก็รู้ๆกันอยู่แล้วว่ามันแปลว่าราชา และคำว่าโอที่แทรกอยู่ตรงกลางระหว่างคิงกับเจอร์เป็นคิงโอเจอร์เป็นคำภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าราชา คือตัดคำว่าซามะจากโอซามะที่แปลว่าท่าน เหลือแต่คำว่าโอที่แปลว่าราชานั่นแหละ ส่วนเจอร์ก็อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่นะว่ามันย่อมาจากคำว่าเรนเจอร์ที่แปลว่านักรบ อย่างนี้ก็ต้องเรียกชื่อไทยขบวนการนี้แบบเท่ๆว่าขบวนการจอมราชันคิงโอเจอร์สินะ เอ๊ะหรือจะเรียกชื่อขบวนการนี้ว่าขบวนการราชันแมลงคิงโอเจอร์ดี มีข่าวลือออกมาก่อนหน้านี้ว่าธีมของขบวนการซุปเปอร์เซนไตประจำปี 2023 หรือคิงโอเจอร์จะมาในธีมแมลงขบวนการแรกในสารบบเซนไตเลย ซึ่งจะว่าไปขบวนการเซนไตที่ผ่านมา ก็แทบไม่เคยมีขบวนการไหนที่มาในธีมรูปแบบแมลงแบบจริงๆจังๆเลย ที่จริงก็มีนะ แต่เป็นนักรบเซนไตรายบุคคลเท่านั้น แต่ที่เป็นธีมแมลงกันทั้งขบวนการนี่แทบไม่มีเลย ถ้านี่เป็นไปตามข่าวลือจริงคิงโอเจอร์ก็จะถือเป็นขบวนการเซนไตขบวนการแรกเลย ที่มีธีมหลักเป็นธีมเกี่ยวกับแมลง ก็ถือว่ามีความแปลกใหม่ที่เกือบจะไม่ซ้ำใครและไม่จำเจดี แต่ที่น่าแปลกใจก็คือ ถ้ามันจะมาในธีมแมลงจริง แล้วทำไมถึงไม่มีคำว่ามูชิที่แปลว่าแมลงอยู่ในชื่อขบวนการชื่อซีรีส์เพื่อให้สื่อถึงว่านี่เป็นขบวนการธีมเกี่ยวกับแมลงเลยล่ะ แต่นี่ก็ไม่มีเลย มีแต่คำว่าโอซามะเซนไตคิงโอเจอร์ขบวนการจอมราชันคิงโอเจอร์แค่นั้นเอง ไม่มีคำว่าแมลงมากำกับชื่อเลย มันก็น่าแปลกใจดีแฮะธีมแมลงแท้ๆแต่ชื่อขบวนการกลับไม่มีคำว่าแมลง งง ในส่วนเรื่องนักรบเซนไตภายในขบวนการซีรีส์นี้ หรือก็ว่าจะเปิดตัวมาตั้ง 6 คนกันรวดเดียว และหนึ่งในนั้นจะมีนักรบสีม่วง ซึ่งก็ไม่ได้บอกอย่างละเอียดว่าไอ้ที่เปิดตัวมาตั้ง 6 คนเนี่ย เป็นสมาชิกภายในขบวนการเดียวกันหมดหรือเปล่า หรือจะมีสมาชิกแค่ 5 คนเหมือนขบวนการทั่วไป ส่วนนักรบสีม่วงที่ว่าเป็นฝั่งตัวร้ายแบบเดียวกับสเตซีซ่ากับโดมุราสเมะหรือไม่ ส่วนข่าวลือเรื่องไอเทมประจำขบวนการคิงโอเจอร์ที่ใช้ในการแปลงร่างอัญเชิญหุ่น หรือสารพัดประโยชน์อะไรก็ว่าไป จะมาในรูปแบบเหรียญหรือ medal อารมณ์คล้ายๆโอเมดอจากซีรีส์มาสไรเดอร์โอสและอุลตร้าเมดอจากซีรีส์อุลตร้าแมนเซตเลย ซึ่งก็ดูเข้ากับคิงโอเจอร์ที่เป็นธีมเกี่ยวกับพวกราชงราชาดี แต่จะว่าไปแล้วที่ชื่อขบวนการเน้นคำว่าราชาตั้ง3คำขนาดนี้ จะมาแบบเดียวกันกับมาสไรเดอร์จีโอเลยหรือเปล่าเนี่ยทานั้นเป็นถึงราชาของเหล่าไรเดอร์ ส่วนคิงโอเจอร์ก็เป็นราชาของเหล่าขบวนการเซนไตอะไรประมาณนี้ ถ้าคิงโอเจอร์เป็นถึงระดับราชาของเหล่าเซนไตทั้งปวง ก็แสดงว่าจะต้องสามารถใช้พลังของเหล่าซุปเปอร์เซนไตทุกขบวนการได้เลยนะสิ แล้วยิ่งข่าวลือเรื่องไอเทมที่ว่าจะมาในรูปแบบเหรียญหรือ medal อาจจะไม่ใช่เหรียญซะทีเดียว แต่เป็นเกียร์หรือฟันเฟือง แบบเซนไตเกียร์และอวตารโลเกียร์ก็เป็นได้ อย่างนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นภาคต่อจากซีรีส์โดมบราเธอร์สแล้วก็คงจะใช้พลังเซนไตรุ่นพี่ตามรอยเซนไคเจอร์กับโดมบราเธอร์แน่ๆเลย ถือว่าเป็นการยืมพลังรุ่นพี่กันตั้ง 3 ปีซ้อน 3 ซีรีส์ติดๆกันเลยทีเดียว ตามรอยพวก new gen ของฝั่งอุลตร้าแมนกันไป ถ้ามาตามนี้จริงสำหรับผมก็ถือว่าเฉยๆนะ ก็ไม่ได้ว่าหรือเสียหายอะไรที่จะต้องใช้พลังของเหล่ารุ่นพี่นะแต่สำหรับแฟนๆเซนไตคงจะเบื่อกันแย่เลย ที่จะต้องเห็นเซนไตรุ่นใหม่ๆ เอารุ่นพี่มาหากินกัน 3 ปีซ้อนติดๆกันเนี่ย แต่นี่เป็นแค่การมโนไปเรื่อยของผมเองเท่านั้นนะ คิงโอเจอร์อาจจะมาแค่เป็นธีมราชาเพียงอย่างเดียวเองมั้ง ไม่ได้จะมาเป็นราชงราชาของเหล่าเซนไตทั้งปวงแม้แต่อย่างใด และไอ้ที่ว่าจะเป็นธีมเกี่ยวกับแมลงหรือราชาแมลงมูชิคิงเนี่ยยังเป็นแค่ข่าวลือช่วงแรกเพียงเท่านั้น ยังไม่มีเปอร์เซ็นต์แน่ชัดว่าจะมาในธีมเกี่ยวกับแมลงนะก็ต้องมารอดูข่าวสารกันต่อไป เกี่ยวกับขบวนการเซนไตลำดับที่ 47 แห่งปี 2023 นี้ ข้ามแม่น้ำจากญี่ปุ่นมาทางฝั่งของอเมริกากันบ้างกับขบวนการ 5 สีแห่งฝั่งตะวันตกอย่าง Power Rangers ข่าวของทางฝั่งนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน เปิดตัวซีรีส์ซีซั่นใหม่ของแฟรนไชส์ Power Rangers อย่าง Power Rangers Cosmic Fury จากบทสัมภาษณ์ของผู้กำกับซีซั่นปัจจุบันอย่าง Power Ranger Dino Fury ได้เปิดเผยภาพ art design ชุดของเหล่า Rangers และคอนเซปต์ธีมเรื่องของภาค Cosmic Fury นี้ ว่าจะเป็นภาคต่อจากภาค Dino Fury โดยตรงเลย สมาชิก Ranger ภายในทีม Cosmic Fury ก็ยังคงจะเป็นทีมเดิมจากทีม Dino Fury Ranger ที่มีต้นแบบมาจาก ริวโซเจอร์ของฝั่งเซนไตอยู่เหมือนเดิม แต่จะมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ของชุดให้ดูมีความเป็น original ของตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม art design ที่เปิดเผยมาก็มีเพียง Ranger แค่ 2 คน ประกอบไปด้วย Green Cosmic Fury Ranger อัปเกรดมาจาก Green Dino Fury ส่วนหน้ากากจะมีดีไซน์ต้นแบบมาจากริวโซกรีนแห่งขบวนการริวโซเจอร์ยกเว้นในส่วนของชุดต่อสู้ที่มีความเป็น original ทั้งดุ้นเลย และโกล Cosmic Fury Ranger อัปเกรดมาจาก Go Dino Fury ส่วนหน้ากากมีดีไซน์ต้นแบบมาจากริวโซโกจากริวโซเจอร์ยกเว้นชุดต่อสู้ที่เป็น original ทั้งดุ้นอีกเช่นกัน ส่วนเรนเจอร์ในทีมที่เหลืออย่าง Red Blue Pink และ Black ในเวอร์ชั่นของ Cosmic Fury ยังไม่เปิดเผย คาดว่าคงจะได้เปิดเผยมาภายหลังในปีหน้า ซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไป ดีไซน์ชุดต่อสู้ของทีม Cosmic Fury Ranger ก็ถือว่าถูกใจผมเลย เพราะว่าดูมีความเป็น original เป็นของตัวเอง ไม่ต้องไปยืมชุดของฝั่งเซนไตอีกต่อไป หรือเปล่านะ แต่ก็ยังไม่ original ซะทีเดียว ด้วยคอนเซปต์ธีมเรื่องของ Cosmic Fury จะอิงมาจากซีรีส์ขบวนการผู้พิทักษ์อวกาศคิวเรนเจอร์ของฝั่งเซนไต ทั้งเมกาซอร์ที่ได้ต้นแบบมาจากพวกหุ่นรบของคิวเรนเจอร์เช่นคิวเรนโอ ทั้งมอร์เฟอร์หรืออุปกรณ์แปลงร่างของทีม Cosmic Fury Ranger มีการผสมผสานดีไซน์กันระหว่างริวโซเชนเจอร์ของริวโซเจอร์และเซซาบลัสเตอร์ของคิวเรนเจอร์เข้าไว้ด้วยกัน แล้วก็ลูกกลมๆตรงด้านหลังมอร์เฟอร์ที่ดูคล้ายกับคิวทามะ ซึ่งควรจะเป็นไอเทมหลักๆของ Rangers ทีมนี้ จะเรียกได้ว่าทีม Cosmic Fury Ranger คือ Q Ranger ในเวอร์ชั่นของ Power Rangers ก็ว่าได้ สรุปสุดท้ายก็ไปยืมของญี่ปุ่นเขามาดัดแปลงอยู่ดี แต่อย่างน้อยชุดต่อสู้ของพวก Cosmic Fury Ranger ที่ดูมีความเป็น original มากขึ้นกว่าเดิมแถมเท่อีกด้วย มาช่วยบรรเทาความเซ็งของเหล่าแฟนๆ Power Ranger ที่อดจะได้เห็นซีรีส์ Power Ranger แบบ original นะ แต่เดี๋ยวนี้ทีมงานถ่ายทำซีรีส์ Power Ranger ก็เลยจะตั้งใจทำฉากต่อสู้ของพวก Ranger ในแบบของตัวเอง เยอะมากขึ้นแล้วนะ ถึงแม้จะมีฉาก footage ของฝั่งเซนไตมาประกอบฉากอยู่นิดหน่อยก็เถอะ โดยเฉพาะไอฉากต่อสู้ของพวกเมกาซอร์ดก็หวังว่าเราคงจะได้เห็นซีรีส์ Power Ranger แบบ original ที่ชุดต่อสู้ของพวก Ranger หุ่นเมกาซอร์ดและคอนเซปต์ธีมเรื่องเป็นของตัวเอง โดยไม่ต้องยืมธีมเรื่องของฝั่งเซนไตมาดัดแปลงรีเมคเองอยู่นะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียว ทั้งฝั่งซุปเปอร์เซนไตที่ได้มีการจดทะเบียนชื่อซีรีส์ใหม่อย่างโอซามะเซนไตคิงโอเจอร์และฝั่ง Power Ranger ที่ได้เผยซีรีส์ซีซั่นใหม่อย่าง Power Ranger Cosmic Fury ภาคต่อโดยตรงของ Dino Fury ที่ได้เผยคอนเซปต์ธีมเรื่องที่น่าสนใจ ซึ่งทั้งสองเรื่องนี้ทั้ง King Ohger และ Cosmic Fury ก็กำลังจะได้ฉายพร้อมกันปีหน้า 2023 นี้ แฟนๆซุปเปอร์เซนไตและ Power Ranger ที่อยู่ญี่ปุ่นและอเมริกาก็ฟินๆกันไป ส่วนพวกเราคนไทยก็อ่ะนะ อีก 2-3 ปีข้างหน้าเราคงจะได้ดู King Ohger แบบถูกลิขสิทธิ์แต่ Cosmic Fury นี่สิ มีเปอร์เซ็นต์น้อยเหลือเกิน ที่มีโอกาสจะได้ดูแบบถูกลิขสิทธิ์ยิ่งซับไทยก็ไม่มี พากย์ไทยก็แทบไม่มีทาง ได้แต่แอบหงอยๆเซ็งๆกันไปโธ่ งั้นก็ขอตัวลากันไปก่อน ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์และข่าวสารเกี่ยวกับวงการการ์ตูน และอย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย see you again.